วันนี้
เราอยู่
กันที่
วันนี้เราก็แวะมากินที่ร้านป้าตือทุกคนร้าน
จิ๊นทอด ป้าตือ
นี่เป็นครั้งแรกของพวกเราที่เราแวะมากิน มีไปเปิดสาเออสาขาเปิดใหม่ที่ขอนแก่น
เอาเฮ้ย เราได้ยินมาว่าคุณ
อย่าฉันเป็นคนภาคกลางค่ะ
Dictionary โอ้โหรีบเลย มันจะมีแบบเหมือน fun fact ว่าจิ๊นน่ะ มันแปลว่าเนื้อ
ใช
ในภาษาเห่นือ
จีนแปลว่าเนื้อ
ใช่
ดิอีจินมือจินหมู
ก็เป็นเนื้อทอด ก็เป็นหมูทอด
เนื้อหมู
อ่าเนื้อหมูทอด
แล้วจะมีจีนอีกก็คือจีนเนื้อ เนื้อวัว เนื้อควาย
อ่า อ่าอย่างเงี
ซึ่งตรงนี้ไม่มี
้ ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
เรามีแค่จิ้นไก่จิ้นหมูเนอะ
นี่ก็คือทุกเมนูทุกเมนูของทางร้านทุกคนเพราะว่าเราสั่งมาทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่งใช่
เป็นเมนูของที่ร้านทั้งหมดก็คือเราสั่งมาทุกอย่างเลย
มันรู้ดูมันมันทำอะไรเนี่ย <laughs> ทุกคน
ก็คือไหว้เจ้าที่
นางก็คือทำเป็นกำกำอ่ะ
ใช่
สักกำบอกเงี้ยหรอ
นี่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 ที่ที่เขาเป็นกระแสคือไข่ต้ม ซึ่งเป็นไข่ต้มยางมะตูมวิธีทำวิธีทำ
อ๋อแล้วมันไปไข่ต้มนี่คือไข่ต้มแบบ
ต้องทำยังไง
อะไร
ผ่าครึ่งว้า
โอ้
ผ่าครึ่งนะ
มันปลาแรดอ่ะ
ผัก
เขาบอกต้องย่างมะตูมไม่ย่างมะตูมไม่อร่อย
ขอน้ำปลา
เอาให้หมดให้ครบสิ
อ่ะหยอดน้ำปลาหนึ่ง
เนี่ยมันลำบากนะ
ไม่
ไม่ได้กินแล้ววันเนี้ย
ไม่ถนัดไงเดี๋ยวเอามาทำตรงนี้ดีกว่า
นี่เยิ้มๆ และที่ขาดไม่ได้ต้องมีนี่ป้าตือบอกว่าให้เหยาะฝาชมพู น้ำปลาฝาชมพูนะ
ต้องต้องฝาชมพูเท่านั้นด้วยอ๋อราดไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เท่านั้นนี่
ใช่
ราดไปเลยโซะไปเลย
ต้องใส่พริกต้องใส่อะไรปะ
ไม่ใส่
ไม่ต้องอย่างนี้เลย
ไม่ใส่นี่อย่างนี้เลย
อ่า
น้ำปลากระเด็น เราจะมาชิมพร้อมกันอาตักตักตัก
เอาไปหนึ่งกึบ
ไข่หนึ่งกรัม
อันนี้เราชิมไข่เปล่าๆก่อนนะหนึ่ง
เชียร์
ฉันต้องมากินไข่เปล่า
สอง สาม
เชียร์
ๆอืมมันก็ไข่นั่นแหละ
อืม
ยางมะตูมไง
ยำมะตูมดีมาก
นี่เป็นคนกินไข่ยางมะตูมอยู่แล้วก็เลยแบบเลิศ
ต้องมีไข่
เอาเลยค่ะ
ต้องมีผัก
มาเออ
มีผัก
MC หมด MC หมด
น้ำพริกอะไรนะ น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
อันนี้น้ำพริกหนุ่มอันเนี้ยเด็ด
อุ๊ย
ในกล้องก็ดูรู้อะเนาะว่าหน้าตาใครเด็กใครแก่
เอาอีกแล้ว ก็คือเป็นสูตรเหรอ
นี่ เขาบอกให้กินคู่กัน แล้วก็ตามด้วยแคบหมูสองสาม
เออ ต้องนับด้วยนะ เป็นไงไม่เผ็ด
อืม
กินได้
ตามด้วยข้าวเหนียว
จะขอกินก่อนนะ
ลืมสอดตบอข้าวเหนียวข้าวเหนียวขึ้นข้าว
ASMR ปะ
อืม ปกติอะไม่ค่อยได้กินอาหารเหนือ แต่ถือว่าโอเคนะกินง่าย
อันนี้อะไรนะ
น้ำพริกตาแดง
ตาแดง
ตาแดงน้ำพริกตาแดง
ต้องแบบตาแดงนะเป็นคนภาคกลางอะคะ
ใช่เป็นคนภาคกลาง
อืมกลางเมืองเชียงใหม่ป่ะมึงอะ อุ้ยเราเอื้อมไม่ถึง เยอะจัดเห็นไหม
เดี๋ยวก็หมด
เผ็ดปะวะ
ฮะบอเพชรบอเพชร
แตกอะ
ภาคเหนือเขาใช้บ่อเหรอ
คล้ายๆกันไม่
เขาใช้คำว่าบอก
อ่ะ มันเป็นยังไงอาการ
ได้ก็
ได้ล้ำขนาด
อืมเผ็ดอยู่นะ
หมูทอด This is หมูทอดบ้านงาน
บันงานด้วย
กับถ้วยบ้านงาน
เขาบอกปลาทู หัวปลาทูเด็ด ขออนุญาตเปิดหัว
เปิดหัวด้วย โอ้ยแล้วมันกัดเลยอะไม่เผื่อเลยอะ
พี่พีมดูสิ กินกระดูกยันแมวร้องไห้เลยอ่ะ
โอ้โหโอ้ยมันกินได้ทั้งไอ้นี่เลยเหรอ ขอไข่ได้ปะ
อืม หัวปลาทูเด็ดจริง
จอย
โอ้ยมันต้องคู่กับแคบหมูจริงว่ะ
แค่หมูก็แค่หมูไปกินกับน้ำพริกหนุ่มไม่เหรอ
อืมใช่ล้ำขนาด
อันนี้อะไรจ๊ะ
น้ำพริกอ่องเออ น้ำพริกอ่องกับผักหมู
อองงู
คนกินก็จะอ้อง
ไม่เกี่ยวน้ำพริกอ่องมันจะหวานกว่าเนาะอืม
ไหนชิมชิม ยังไง อาการมันเป็นยังไง
เราเราให้ได้ให้ได้ยินเสียง
ถังขยะ
เฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มอู้กำเมืองละกะ
ไม่ได้เดี๋ยว
ถังขยะ ถังขยะ อยู่จะอี้ <laughs> จะอันจะอี้ไม่รู้
น้ำพริกอ่อง
อ่อง
น้ำพริกอ่อง
เนี่ยเนี่ยอ่องแหละ
เนี่ยอ่องแล้วค่ะ
เออไงเลิศบอกแล้ว
มนุษย์ชอบกินผักจี๊ดบอกเลย
เพราะคุณ healthy แต่กินกับแคบหมูนะ เอาอะไร
รีดไขมันออกแล้ว
อ๋อรีดไขมันออกแล้วด้วยไส้อั่วชอบกินเหรอจ๊ะ <laughs> เธอมีพิรุษนะ หน้าตาเธอมีพิรุษ
ถ้าพูดถึงไส้อั่ว
อือหือทำไม
ไปเชียงใหม่อย่าลืมสั่งน้ำปั่น
เนี่ยมึงเอาอะไรที่ on air ไม่ได้ไอ้สัตว์
เนี่ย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 แปลกๆคำไม่แปลก
นี่นี่นี่เขาบอกพลาดไม่ได้
ๆอะไรครับ
ยอ
หมูยอทอด เผ็ดมากไหมอันเนี้ย
ค่อนข้างสำหรับเรา
ไม่เห็นจะเผ็ดเลย
ขอขออนุญาตทีละนิดเบาๆ
จะ เพราะเริ่มละเริ่มตาแดงละตอนนี้
อืมเออว่ะ ปกติอะเป็นคนไม่กินผักดองนะแต่รู้สึกว่าเออมันเข้ากันดี เนี่ยข้าวเหนียวแล้วจิ้มกับไข่แดงอ่ะ
เริ่มเริ่มไม่พูดกันแล้วตอนนี้ เออเราทำ ASMR กินกันแล้วตอน
ขออนุญาตกินก่อน
เข้าใจแล้วว่าทำไมคนเยอะ
กินก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยโอ
กินก่อนเดี๋ยวค่อยอู้เนาะ
รู้สาเหตุที่คนเยอะแล้วเป็นอย่างนี้นี่เอง
เรายังไม่ได้ลองไส้อั่วเลยต้องจิ้มกับอะไรไหมไส้อั่วน่ะไข่ปลาทูอ่ะขอได้ไหม
ก็ได้หมด
แต่คนละครึ่งก็ได้อะ
อย่าเลย
เหมือนแย่งกัน
นี่ สิ่งนี้เขาบอกพลาดไม่ได้ ไก่ทอด
ไก่ทอด
ว้าว
ไก่ทอดภาษาเหนือว่า
ก็ไก่ทอด
น้ำพริกตาแดงอร่อยอะแต่เผ็ดอะเผ็ด
อืม ไม่นี่
เขาชอบ
แล้วเราก็กินกับน้ำพริกทุกคน
ไม่กินกับตาแดงเหรอ
ชอบอันเนี้ยนี่ด้วย
ไม่ถึงอะมันกินจะหมดแล้วนะ โอ๊ยโอ๊ยแค่นี้ก็ต้องวางแรงด้วย
นี่ เป็น เอาไก่กูไปไหนแล้ววะ ไอ้สัส
ถึงกับอ๋อง
นี่
รู้สึกเหมือนอดอยาก
อืม
ไม่มันอร่อย มันอร่อย เออ ไม่ไม่พูดไม่จาแล้ว
รู้สึกว่าตอนเนี้ย กินไม่ทัน ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ตื่นก่อน
ระหว่างเขาตอนยอนเราก็จะกิน
เดี๋ยวกินไม่ทันมันนะ
วันนี้มีคนเลี้ยง
ผักขอเพิ่มได้นะทุกคน
ไม่ไม่สนใจ ไม่สนใจ อย่างเงี้ยนะผักต้มอ่ะนับปะ
เขาเขียนว่าผักขอเพิ่มได้ฟรี
ผักดองหมดแล้วอ่ะเพื่อน อย่างผักดองขอได้ปะ
ขอได้
อืม
ดีว่ะ
อืม
คือนี่กินเผ็ดได้นิดหน่อย แต่ก็มีเหงื่อตกเล็กน้อย
ไม่เห็นต้องเห็นสักอันเลย
คนที่มาลิ้นจระเข้ก็อย่างเงี้ยแล้วทุกคน
มันกินได้ไง คนกินเผ็ดได้ก็กินได้
คือคนกินเผ็ดน้อยก็กินได้อย่างเงี้ย
บอกแล้วอาหารเหนือไม่ใช่รสจืดอย่างเดียว
เออบางคนชอบจำว่าอาหารเหนือคือรสจืดนะเว้ย ไม่จืดนะ
อืม
เขากินแซ่บกันแบบฉ่ำอยู่นะอืม
อ่า เราก็แซ่บ
เมื่อก่อนอาจจะจืดเดี๋ยวนี้อัปเดตแล้ว
ไม่ว่า
ไม่
thank you
โอเค
<laughs> ไม่เคยเห็นคนเหนือคนไหนกินจืดเลย
ต้องใช้มือทุกคนสะใจ
ขอผักเพิ่ม ขอผักเพิ่มค่ะพี่
ปะ กูว่าแล้ว
งั้นขอที่เพิ่ม
อย่าเพิ่งมวยเริ่มอีกแล้วทุกคน
ดี อืม
ต้องล้างมือ
ก็ล้างมืออยู่ใกล้ๆป้า มันไม่ได้ยากขนาดนั้นในการที่แบบมึงเดินไปแล้วมึงก็เอื้อมไปล้างซิงค์อย่างเงี้ย แล้วมึงค่อยตักน้ำแข็ง
เขาจะตบกันแล้วอะทุกคน
ฉันขี้เกียจ
กูต้องทำไงดีอะ
เข้าใจก่อนฉันขี้เกียจ
โอ้
อีกนิดนึงก็คือตบกันหลังร้านแล้วอะ
ฮานี่บะเฮ้ย นี่ไปได้ยินแบบชอบได้ยินคำแบบแปลกๆง่าวง่าวไปง่าวง่าวอย่างเงี้ย
จัดเงา
โอ๊ย
ได้ปอได้ได้ปอบ่อยค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
เขาไม่รู้หรอกมันคืออะไร
เขาจะตบกันแล้วทุกคน
อยากกินน้ำพริกหนุ่มอีก
นี่อ่ะสั่งเพิ่มละหนึ่ง
ไม่ปฏิเสธด้วย
ไม่ไม่มีใครห้ามใครด้วย ต้องแบบสั่งเป็นภาษาเหนือปะ
ไก่ทอดหมูสามจานทอดไส้อั่วย่าง หมูยอทอดปลาทูทอด ไข่ต้มทอดพริกหนุ่มแคบหมูข้าวนึ่งเอาแค่นี้มันก็
จะกินเท่านี้ไม่สนอะไรแล้วไอ้ข้างหน้าเนี่ย
กินอะไรอีกไหมคะ
เอาอะไรอีกไหม
เอายาแหมกอก
นี่เป็นไงเริ่มเลยเฮ้ยฟังรู้เรื่องด้วยอ่ะคนใต้กับคนเหนือคุยกัน
นี่คะ
บอกเขาก็ได้นะ ถ้ามึงจะเขียนนี่แบบอันเดียวไง
ไม่ได้ มันดูไม่ยิ่งใหญ่ เสิร์ฟไวมาก
น้ำเปล่าเนาะนางม่วนแบบไม่สนใครแล้วนะไอหัวแดงอะ
ระหว่างเขาตีกันความสุขของเรา
บัดได้ตี แค่คุยกันเอง แค่อู้กันอะ
กาดจอย
อืม
มีใครจะกินหัวปลาทูไหม
บอกกิน
เสร็จเรา
ค่ะพี่จ๋า
ค่ะ
thank you
อืม
สอนได้ปะ
บ้านงานเขาทำแบบนี้เนาะ
ก็บัดได้เถียงบัดได้เถียงไอ้อย่างเลย โอ้ ทำไมมองงั้นนะ
ไม่เคยเห็นคนกินแบบนี้
เขาจอยไงเขาจอย
อุ้ย เลิศมากเลิศเลิศพันนา
เลิศแต่เนี่ย
กินเสร็จแล้วมีแม่ครัวเก็บสาใบลาบ
อ๋อ
อิ้วพอพอพอ
มันไม่หือไม่อือไม่ตอบไม่อะไรทั้งสิ้นเลยอะเลขหมายที่ท่านเอิญบ่สามารถติดต่อได้อย่างเงี้ย
มาเป็นลาวเนาะ
เราพูดแบบพูดมั่วด้วยนะเราอะโหแน่นจริงว่ะ ไปไปมาอุ้ยขยับแล้วเหรอไปไปมามาคือแน่นอยู่นะเอาจริงเหมือนจะไม่แน่นแน่นอยู่
ปีมาอีกแล้วอะ
ว่าอาหารนี้ แล้วมันต้องเรียกกูก่อนทุกครั้งด้วยนะ
แต่อิ่มอยู่นะ เราสั่งอย่างละหนึ่ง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 อ่ะคราวนี้ตอนแรกยังแบบกลัวอยู่เหมือนกันว่าแบบเอ้ยจานเล็กจะไม่อิ่มหรือเปล่า อิ่มอยู่นะ
ทำไมอ่ะไม่เคยกินอย่างนี้หรอ
เช็คจูหน่อย
ไม่เคยไปบ้านงานหรอ ไม่เคยไปบ้านศพหรอ
ไม่เคย ก็พูดอยู่ว่าไม่เคย คนมันหูตึงก็อย่างเงี้ยแหละทุกคนอายุมันเยอะแล้ว เราก็พูดตั้งแต่ต้นคลิปว่าไม่เคยกิน
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ขอหนึ่งจิ้นนะติ๊ก
อืมตัวนี้ก็มีไข่
นี่แล้วก็จ้วง
น้ำพริกตาแดงเล่นกูแล้วเฮ้
อร่อยอยากเอาไปผัดข้าว
ก็ขอขอห่อกลับเลยทั้งนั้นอะ
ที่มาของคำว่า อะไรมาห้าคูณหกหกคูณเก้าใส่
เอา
เขาจะเล่นอะไรเขาก็ยังไม่ทันเลยอ่ะ
ก็ลืม
คืออะไรอ่ะ
search ด้วย
เนี่ยแหละทุกคนสติสตังค์ของผู้สูงอายุมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ เราอาจจะต้องทำใจในการอยู่ใกล้ๆบุคคลแบบนี้สักนิดนึงทำใจในความแบบว่าสมองสมองอะเนาะ
อุ๊ย
เริ่มแบบฟั่นเฟืองแล้วอะไรอย่างนี้
อุ๊ย ยอมอ่ะชิว
จะด่าเถียงหมาไม่ได้
ยอมไม่ยอมมันยังหาไม่เจอเลยคิดดูเดี๋ยว
พูดขนาดนี้แล้วนะ อู้กระดาษนี้กะบอกด้วยอยากรู้
ฮะ
กูต้องห้าสี่สามสองใหม่ไหม
ห้าคูณแปดใส่ข้าวหกคูณเก้าใส่แกง นี่ไง ไม่เคยไปบ้านงาน
ก็พูดย้ำอีกรอบว่า
ต้องวัดขนาดนั้นเลย
ก็จะพูดประโยคเดียวว่า ก็กูพูดไปแล้วว่ากูไม่เคยอ่าเนี่ยแหละทุกคนวัยทองวัยทองกันเนาะ
เอาแยะเอาแยะ
บูลลี่นะเนี่ยบูลลี่นะดราม่านะเนี่ย
ก็ไวทองใช่
ดราม่าแล้วไงอ่ะ
แอคแท็กคนเหนือเลยนะ
อย่าให้เห็นนะว่าอายุมากขึ้นอ่ะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้กล่าวหาถึงใครซะหน่อย ใครจะรับก็รับเนาะ
อายุน้อยสุด
แต่หน้าแก่สุด
ไม่มีใครบอกว่าเราแก่ แล้วไม่มีของหวานจริงเหรอ
no ในนี้เขามีแค่นี้
เอามากินได้ปะ
ไม่หวาน น้ำตาลห้าเปอร์เซ็นต์ไม่หวาน
อันนี้เครื่องดื่ม
เราเริ่มอิ่มละ
แบบแม่พี่ลูกตือเสริมได้นะแบบว่าของหวานอะไรเงี้ย อะไรอะไรเตะเท้าฉันทำไม
มาตอนนี้แต่ละคนก็เริ่มอิ่มแล้วแหละ
เลอะ ก็ยังกินได้เรื่อยๆนะทำไมล่ะ
คือเหมือนเหมือนว่าเราสั่งไม่ได้เยอะนะแต่อิ่มนะ
มัน มันเหมือนจะอย่างละอย่างละนิดอย่างละหน่อย
อืม มีเนี่ยแล้วเบิ้ลน้ำพริกมา
อย่างละนิดอย่างละหน่อยพูดภาษาเหนือว่าอะไร
ฮะ
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
คิดไม่ทัน
อย่างละอย่าง
ก็นึกว่ามันจะมีคำศัพท์แบบว่าจะอีจะไอ
หน่อยคือน้อย
อ่าฮะ อย่างละน้อยอย่างละอ่อนเงี้ยหรอไม่ใช่
ไม่ละอ่อนคือเด็กค่ะ
อย่างละน้อยอย่างเงี้ยหรอ
ก็บอกแล้วไม่ใช่คนเหนือ
อืมมือที่พ่นมาก่อนหน้าเนี้ย <laughs> เหนือความคาดหมายอยู่นะมึงอะ
ในนี้ที่สั่งมาชอบอะไรมากที่สุด
หืมต้องเอามากที่สุดด้วยเหรอมันมันชอบเท่าๆกันเหรอ
ให้เลือกหนึ่งอย่าง
นี่เราชอบกินไส้อั่ว เพราะว่าไม่ได้กินบ่อย ก็เลยชอบ
ไส้อั่ว
ใช่ เหลืออันนี้สุดท้ายด้วย
ใจอั่วกับเจ้า
ชิ้นสุดท้าย นี่ชอบสุดจะเป็น
ที่เรา อ่องอะใช่ไหม
น้ำพริกอ่องข้างใน
อันอันนี้ชอบ อันเนี้ยกินอยู่
กินอยู่
ชื่อชอบอะไรมากที่สุด
ชอบน้ำพริกอ่องค่ะ
นุเอาหนุ่มค่ะ มึงมึงคนเหนือแต๊กะ
ชอบอะไรมากที่สุดในโต๊ะนี้
พูดได้ใช่ไหมคะ จานบ้านงานจ้ะ
อาหารว่าง
อีจานบ้านงานมึงจาน
เข้าไป
มันเลยเหมือนเป็นกิมมิคเขาไปเลยเนาะว่าแบบ
ใช่แล้ว
เป็นคอนเซ็ปต์เขา
ก็
เสียบร้าน
อร่อยหมดทุกอย่าง This is จานบ้านงาน
เห็นไหม เออ
แล้วแถวแถวที่แบบเหนือก็คือ วัดโนนวัดนี้คือเต็มเลย กับด้านหลัง
เออ ใช่เราจะเห็นมันจะชอบสกรีนตามขอบ
ไม่สกินค่ะ
เขียน จริงเหรอ ไม่ได้สกรีนเหรอ
ติด ไม่
ถ้าจานร้านป้าตือหาย น่าจะมีคำตอบนะทุกคนว่าใครเป็นคนเอาไป
เออ เคยไหมป้าตือพี่ลูกตือ
น้องลูกตือ
น้องลูกตือด้วย
แต่เอาจริงๆอ่ะมันก็มันกินรวมๆกัน
คือชอบหมดทุกอย่างจริงๆแต่อยู่แบบอ่ะถ้าให้จิ้มอันใดอันหนึ่งเนี่ยเราเราจอยกับไส้อั่วของเราอยู่แล้วไง
อืม คือแบบ mix mix and match ทุกคน
มันแบบกินกับอะไรก็ได้อะ
แม่น
คือพอมันกินด้วยกันอะมันอร่อย
ขนาดยังจะบอกว่า เออ สอบพริกหนุ่มยัง
คนเนี้ย คนเนี้ยโอ้โหกวาดอะคิดดู โอ้โห ไม่คุยกับใครคุยแน่นจริงว่ะ
ปลายังเหลือหนึ่งตัว ไก่ยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นคือยังไม่หมดเลย
อืม จริงๆอะถ้าคนที่แบบว่าไม่รู้จะกินอะไรกำแบงค์ร้อยมานี่ก็ก็กินได้เลยนะ
ได
ใช่เพ้ราะมันได้หลายอย่างเลยอะ
เพราะมันไม่แพงนะแต่ละอย่างที่สั่งมา
เป็นมาเดี่ยวแล้วว่า
ใครที่ยังไม่เคยกินต้องมาลองแล้วแหละ
อยากจะบอกว่า
ว่า
ร้านป้าจืออร่อยมาก
แล้วไงต่อสิแคมเปญนี้
โลกมาเดี่ยวได้กำเนิดแล้ว มาเดี่ยวกำเนิดแล้ว
เลย เกิน แม่แม่ครับเนี่ย
งามพี่มีคุณน้อยน้อย
เลย จะซูมเข้าไปถึงไส้ติ่งมาถามหน่อย
สำหรับใครที่ยังไม่เคยแวะมากินทุกคนแวะมากินได้ที่ร้านจิ๊นทอดป้าตือ อยู่ตรงนี้ตรงนี้เรียกว่า
โซนไม่พอดี
หยุดค่ะ รัชดาเนาะ
เอาเหรอ
เออ
ขอโทษ จิ๊นทอดป้าตือขึ้นเลย
อีกสาขาที่กำลังจะเปิด เปิดยังสาขาขอนแก่น
เปิดแล้วขอนแก่น
ชาวขอนแก่นก็แวะไปชิมได้ ก็เป็น feel feel กิน joy ๆเขาเย็นไม่ไม่อ้วนด้วยนะ เอาจริงน้ำพริกผักสามชั้นทอดไม่อ้วนเลย
อันไหนอ้วน ไม่อ้วนมันคือไขมันดี
ทับหมูไม่อ้วนเลย
รีดน้ำมันเรียบร้อยก่อน
ไส้อั่วไม่อ้วนเลย
ไส้อั่วมีสมุนไพรประกอบ
ไก่ทอดไม่อ้วนเลย
โปรตีนดีๆชั้นล้วน
กูชอบจริงๆ
กระดูกไป
ไว้
แคลเซียมอย่างดี
อ่ะงั้นเด็ก
ว้าโอ๊ยกินสิ
ร้านอาหารป้าตือมีแต่อาหารสุขภาพ
ก็คือแบบทุกอย่างอร่อยเนาะเพราะฉะนั้นเขาหมดทุกคน
อย่าขอร้องวาง
582 บาท
พี่ฟิล์มยกมือ ยกมือไว้กลางอก
เลี้ยงข้าวแต่ค่าค่ารถและค่าขับคนละพัน
เดี๋ยวใจเย็น
กลับกลับเองค่ะขอบคุณค่ะ
คืออันเนี้ยไม่ได้กินแบบว่าเผื่อท้องไปกินอื่นๆต่อนะคน นี่นี่คือกินอิ่มแปร่เลย
ร้อยเก้า
กินแบบ
กินอิ่มแปร่แบบจุกๆอ่ะ
กินแบบแน่นๆอะ
คือต่ออะไรของเขาไม่ได้แล้วว่ายังของหวานได้ก็อีกนิดหน่อย
เราแบ่งแยกกระเพาะเอาไว้เว้ยกระเพาะของข้าวกับกระเพาะของหวาน
ใช่มันคนละส่วนกัน
แต่ก็ แต่ก็อาจไปจุกอยู่ แวะมาชิมแวะมาลองทานกันได้ทุกคน feel feel chill ๆนี่เราก็อารมณ์แบบเลิกงานเนาะ
อืม มานั่งกินเมามอยอะไรอย่างเงี้ยได้
ใช่
แล้วก็ใครที่อยากรู้เราจะพาไปกินที่ไหน หรือไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามด้วย อัพเอาไว้นะจ๊ะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันได้นะจ๊ะ
กดกระดิ่งปิ้งปิ้ง
อ่ะ ถูกต้อง
ฝากกดให้หน่อยทุกคน เพราะตอนนี้เราเดินทางมากันจนจะถึง 2,000 sub แล้วทุกคน
อ่างงมาก
เอ อ ฝากกดให้ด้วยนะครับ ใครอยากให้ไปไหน อยากให้ทำอะไร คอมเมนต์ได้ เราจะพาไปเที่ยวพาไปกินที่ไหนอีก รอดูคลิปต่อไป วันนี้ก็ขอไปล้างจานก่อน บ๊ายบาย
เฮ้ย เฮ้ยเจ๊หลังจาก
ไปแล้ว
ป้าตือไหลไหมคะ
ไม่เจอป้าตือนานป้าตือโป้งแล้วป้าตือไม่เล่นด้วยแล้ว
ป้าตือคุยกันหน่อยดิป้าตือไม่คุยด้วยเลยอ่ะ
ป้าตือนั่งหลับป้าตือยืนป้าตือนั่งหลับ
มึงต้องนั่งท่าเดียวกับป้าตือด้วย
ท่าเดียว
เออทำท่าวันนี้
ป้าตือนั่งหลับ
Follow, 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 follow me down. Cause somewhere out there, there's a heart to be found.